สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเกษตรน่าเรียนรู้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงหลักพิจารณาข้าวเขียวนะครับ ชาวนาส่วนใหญ่เคยสังเกตไหมครับว่าเมื่อข้าวเขียว คือข้าวที่ควรรีบใส่ปุ๋ย รีบฉีดยานะครับผมไม่รู้นะครับว่าพี่ๆจะเชื่อผมหรือเปล่านะครับสำหรับแนวทางผมคือข้าวเขียวคือข้าวที่ต้องรีบใส่ปุ๋ยฉีดยานะครับทำไมระบบกลไกข้าวเขียวถึงต้องรีบใส่ปุ๋ยฉีดยา ก็เพราะว่าเมื่อข้าวเขียวนะครับหมายถึงข้าวเจริญเติบโตทั้งทางรากทางใบและได้ได้รับสารอาหารนะครับได้รับแสงได้รับไนโตรเจนและไม่เกิดโรคเกิดเชื้อราเกิดแมลงทำให้การใส่ปุ๋ยทางดินการฉีดทางใบทำให้ข้าวดูดซับและเจริญเติบโตได้ไวขึ้นในขณะที่ข้าวมีใบคลอโรฟิลล์ที่เขียวนะครับเรียกง่ายๆว่าข้าวอยู่ในสภาวะที่ต้องใส่ปุ๋ยฉีดยานะครับส่วนถ้าข้าวอยู่ในสภาวะเหลืองใบเหลืองใบส้มใบเหี่ยวใบแดงใบกรอบนะครับคุณใส่ปุ๋ยไปข้าวจะไม่ได้ใช้ในตอนที่มันเหลืองเลยนะครับแต่คุณใส่ไปสิ่งที่มันจะได้คือดินครับดินจะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหว่านทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณฉีดเก็บเอาไว้ในดินเก็บเอาไว้ในต้นพืชทุกจุดทุกส่วนที่ต้นพืชได้รับต้นพืชจะเป็นตัวเก็บสะสมไว้ไม่ว่าจะเป็นโรคเชื้อรานะครับแบคทีเรียต้นข้าวจะเก็บไว้เก็บจนกว่ารากข้าวภูมิคุ้มกันของต้นข้าวสีคลอโรฟิลล์ทุกอย่างกลับมาอยู่ในสภาวะเขียวหรือยอดใหม่แตกขึ้นมาข้าวถึงจะกินสารอาหารที่สะสมไว้นะครับเป็นระยะระยะคุณลองสังเกตได้นะครับฉะนั้น เมื่อข้าวเขียว ให้คุณนึกไว้เลยว่ามันพร้อมที่จะกินปุ๋ย มันพร้อมที่จะ กิน สารอาหารต่างๆจากทางรากและทางใบนะครับให้รีบทำการใส่รีบทำการพ่นให้เรียบร้อยนะครับ และ สิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่นะครับ เมื่อข้าวเขียวนะครับข้าวงาม ทำไมถึงต้องใช้ปุ๋ยสูตรทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับ ก็เพราะว่า ข้าวเขียวข้าวงาม ก็คือข้าวที่รากกำลังเดิน ใบสงเคราะห์ คลอโรฟิลเขียว สงเคราะห์แสงได้ดีอยู่แล้ว การเลือกใช้ปุ๋ยไนโตรเจนหรือตัวยูเรียมากเกินไป จะทำให้สีคลอโรฟิลหรือ ข้าวที่เขียวดีอยู่แล้วงามอยู่แล้ว กลายเป็นสภาวะข้าวน็อกปุ๋ย น็อกแมลงน็อกเชื้อรานั่นเอง ซึ่งคราวนี้ก็จะทำให้เกิดสภาวะการเป็นโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคไหม้นะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหนอนโรคแมลงนะครับ หรือโรคไวรัสที่มากับเพลี้ย ผมถึงได้พยายามบอกว่า เมื่อข้าวมันเขียว ข้าวมันงามข้าวมันพร้อมที่จะรับปุ๋ย นะครับรับสารทางใบ แนะนำใส่ให้ครบครับ คุณอย่าลืมนะครับว่าปุ๋ย ตัวกลางกับตัวท้ายต้องการไนโตรเจนในการดึงและไนโตรเจนมันก็คือตัวที่ไปทำให้คลอโรฟิลใบข้าวยอดข้าวเขียวและแตกยอดใหม่ ในเมื่อข้าวมันเขียวอยู่แล้วงามอยู่แล้วเติมตัวกลางกับตัวท้ายเข้าไปครับ เพื่อให้มันแบกเข้าไปเยอะๆสะสมเข้าไปเยอะๆยิ่งเขียวนาน ยิ่งเขียวไปเรื่อยๆไม่เหลืองเลยยิ่งสะสมอาหารดีขึ้นข้าวจะรวงใหญ่ท้องใหญ่มากขึ้น และผลผลิตไร่ละตันมันจะได้ง่ายขึ้น นี่คือเคล็ดลับนะครับ การจับ อายุข้าวในแต่ละในแต่ละจุด ยี่สิบวันข้าวเขียวใส่ปุ๋ยดีไหม ถ้าเป็นคน โบราณหรือคนสมัยก่อนก็จะพูดได้เต็มปากว่าไม่ใส่เพราะว่ามันเขียวนั่นแหละครับคุณพลาดไร่ละตันละ ข้าวสามสิบห้าวัน ไม่เหลืองเลยคนอื่นเหลืองแต่ของเราเขียวใส่ปุ๋ยไหมรีบใส่ครับ ถ้าคุณไม่ใส่คุณก็จะพลาด ไร่ละตันกว่า ส่วนรอบสาม รอบสามนะครับรอบสามข้าวเขียวอยู่แล้วนะครับ ข้าวสี่สิบห้าวัน หกสิบวันเจ็ดสิบวันแปดสิบวันข้าวเขียวอยู่แล้วเขียวเองเขียวโดยที่คุณไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย คนโบราณก็จะพูดบอกว่าไม่จำเป็นต้องใส่ หรือบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเอายูเรียไปใส่เพื่อเร่งในเมื่อมันเขียวอยู่แล้วนะครับผมถึงผมถึงได้พูดถึงความเขียว ความเขียว คือคลอโรฟิลสมบูรณ์ใบข้าวสมบูรณ์ต้นข้าวสมบูรณ์เขียวงามปกติแล้ว ยัดปุ๋ยตัวกลางกับตัวท้ายเข้าไปครับ ยัดมันเข้าไป ยัดเข้าไปให้ เรายัดเข้าไปมากที่สุดให้มันหิ้วให้มันแบก ให้มันเอาไปใช้ให้ได้มากที่สุด อย่าละเลยปุ๋ยตัวกลางกับตัวท้าย เพราะตัวหน้ามันใช้งานกับใบกับต้นได้เต็มที่แล้ว แล้วคุณจะเติมตัวหน้าเข้าไปอีกเพื่ออะไรในเมื่อมันเขียวมันงามแล้ว เพื่อหนอนเลยครับ เพื่อเชื้อรา หรือเพื่อโรค แล้วก็บอกว่าข้าว ต้นลีบ หนอนเลียใบ หนอนกอลง เพี้ยกระโดด ใบยุบ เชื้อราหลุมลง ก็เพราะอะไร เพราะยูเรียไงครับ เพราะคุณเติมแต่ตัวหน้า เออ ถ้าข้าวคุณแจ้ ข้าวคุณแกน ข้าวคุณไม่โต ข้าวคุณอยู่ในหลักคำว่า เขียวตอง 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 ถ้าตราบใดที่ใบข้าวคุณตั้งแต่เริ่มเพาะปลูกมา มีแต่คำว่าเขียวตอง เขียวเหลือง เขียวตอง เขียวเหลือง ใส่มันไปเลยครับ ยูเรีย ประเคนมันเข้าไปครับ จะเป็นยูเรียรอบแรก ผสมสูตร ยูเรียรอบสอง ผสมสูตร ขนาดมาถึงช่วงรับท้อง ข้าวก็ยังออกตอง ยูเรียผสมสูตร ใส่เข้าไปเลยครับ คุณจะได้รวงที่ดีขึ้น น้ำหนักดีขึ้น และคุณจะไม่หลุดไร่ละตัน อย่าเชื่อโบราณนะครับ โบราณก็คือโบราณนะครับ ผมใช้ประโยชน์จากคำว่าโบราณ ทำแบบโบราณ เขียวไม่ใส่ปุ๋ย งามไม่ใส่ปุ๋ย แต่แจ้เหลืองแล้วค่อยใส่ ผิดครับ เพราะผมดูมาหลายรุ่นแล้ว ทำมาหลายยุคหลายสมัยด้วยพฤติกรรม เหลืองค่อยใส่ เขียวไม่ใส่ สุดท้ายแล้วผลผลิตไร่ละตันได้ยากมากครับ ถ้าจังหวะไม่ตรงจริงๆ ดวงไม่ดีจริงๆไม่ได้ ทำไมเหลือง ใบส้มใบเหลือง ใส่ปุ๋ยแล้วถึงไม่ได้ไร่ละตัน ก็เพราะข้าวมันไม่พร้อมที่จะกินปุ๋ย ข้าวมันไม่พร้อมที่จะรับ มันได้แต่สะสมไว้ในดิน สะสมไว้ในลำต้น รอจนกว่ามันจะสมบูรณ์ มันก็เลยเวลาที่จะกิน เลยเวลาที่จะสะสม ก็เลยกลายเป็นกรดอยู่ในดิน กลายเป็นภัยอยู่กับต้นข้าว ลองคิดดูนะครับ